ดิฉันชื่อนางสาวรัญชิดาแสงทอง รหัส 670458 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง Digestive System ค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับ Gastrointestinal Tract ค่ะ แล้วก็ Accessory Organ บางส่วนค่ะ ซึ่ง Accessory Organ เนี่ย อาหารจะไม่ได้ผ่านโดยตรงนะคะ เรามาเริ่มกันที่ General Wall ค่ะ General Wall เนี่ยประกอบด้วยผนัง 4 ชั้นเรียงจากในไปนอกค่ะ ชั้นที่ 1 นะคะก็คือ Mucosa เป็นผนังชั้นในสุดค่ะ ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยเยื่อบุผิวชนิด Simple Columnar Epithelium ค่ะ มีต่อมสร้างเมือกแล้วก็น้ำย่อยในการย่อยอาหารด้วยค่ะ 2 นะคะคือ Submucosa ค่ะ เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน มีหลอดเลือดแล้วก็เส้นประสาทแทรกอยู่ค่ะ 3 นะคะ Muscularis externa ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อเรียบแยกเป็น inner กับ outer ค่ะ inner เนี่ยจะเป็นพวก circular ส่วน outer เนี่ยจะเป็น longitudinal นะคะ ถ้ากล้ามเนื้อพวกนี้หดตัวสลับกันเนี่ยจะเกิด peristalsis เกิดขึ้นค่ะ 4 นะคะ serosa ค่ะ จะเป็นพวก connective tissue ค่ะ ต่อมานะคะ oral cavity ค่ะ หรือช่องปาก ก็จะแยกเป็น 2 อย่างด้วยกันก็คือ 1. Vestibule กระพุ้งแก้มค่ะ จะอยู่ระหว่างริมฝีปากทางด้านหน้า หรือว่าแก้มทางด้านข้างฟันค่ะ ซึ่งที่บริเวณกระพุ้งแก้มตรงข้ามฟันกรามบนคู่ที่ 2 เนี่ย จะมีท่อของต่อมน้ำลายหน้ากกหูหรือว่า parotid gland มาเปิดค่ะ 2 นะคะ oral cavity proper ค่ะ หรือว่าช่องปาก เป็นช่องว่างที่อยู่ระหว่างฟันและเหงือกไปจนถึงคอหอยค่ะ ต่อมานะคะ ฟันเป็นอวัยวะช่วยบดเคี้ยวค่ะ มี 2 ชุดด้วยกัน ฟันน้ำนมมี 20 ซี่ค่ะ และฟันแท้มี 32 ซี่ ฟันคุดเนี่ยจะเกิดจากฟันกรามซี่สุดท้ายเนี่ยเกิดขึ้นช้าค่ะ ทำให้ไม่มีที่ว่างพอ ฟันนะคะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักด้วยกันคือ ตัวฟัน คอฟัน และรากฟันค่ะ โครงสร้างภายในของฟันนะคะ ประกอบไปด้วยเคลือบฟันค่ะ ซึ่งแข็งที่สุด เนื้อฟันและโพรงฟัน ซึ่งมันเจาะหลอดเลือดและเส้นประสาทค่ะ ต่อมานะคะ ลิ้นค่ะ ลิ้นเนี่ยเป็นอวัยวะกล้ามเนื้อ ที่ด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะขรุขระค่ะ เพราะว่ามีปุ่มรับรสอยู่ ส่วนด้านล่างเนี่ยมีลักษณะเรียบ มีรูเปิดของต่อมน้ำลาย ช่วยเคี้ยวแล้วก็กลืนอาหารค่ะ ต่อมานะคะ salivary gland ค่ะ ต่อมน้ำลายขนาดใหญ่เนี่ยมีอยู่ 3 คู่ด้วยกัน ได้แก่ parotid gland submandibular gland แล้วก็ sublingual gland ค่ะ เซลล์ที่เป็นองค์ประกอบมี 2 ชนิดนะคะ คือ serous cell ซึ่งผลิตน้ำลายใส และ mucus cell ผลิตน้ำลายขุ่นค่ะ 1 นะคะ parotid gland ค่ะ จะเป็นต่อมน้ำลายที่ใหญ่ที่สุด สร้างน้ำลายใสค่ะ มีท่อเปิดอยู่ที่กระพุ้งแก้มค่ะ ประกอบไปด้วย serous cell ค่ะ ซึ่งถ้าตรงนี้อักเสบนะคะ ก็จะเกิดโรคคางทูมค่ะ 2 นะคะ submandibular gland ค่ะ สร้างน้ำลายใสแล้วก็ขุ่นค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะสร้างแบบใสนะคะ ประกอบไปด้วยเซลล์สร้างน้ำลายแบบ serous แล้วก็ mucus ค่ะ แต่ว่าเซลล์ serous เนี่ยจะมีมากกว่าค่ะ ต่อมานะคะ sublingual gland ค่ะ เป็นต่อมที่สามารถผลิตน้ำลายได้ทั้งสองแบบค่ะ แต่ว่าจะผลิตน้ำลายขุ่นมากกว่า ก็จะพบ mucus cell ได้มากกว่าค่ะ ต่อมานะคะ pharynx ค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือ nasopharynx oropharynx แล้วก็ laryngopharynx ค่ะ หลังจากการกินอาหารเนี่ยจะผ่านจากช่องปากมายัง oropharynx นะคะ แล้วก็ laryngopharynx ค่ะ เพื่อส่งต่อไปยังหลอดอาหารค่ะ ต่อมานะคะ esophagus ค่ะ เป็นท่อที่อยู่หลังหลอดลมต่อกับกระดูกสันหลัง ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารจากคอหอยลงกระเพาะค่ะ เยื่อบุเนี่ยจะเป็นพวก stratified squamous epithelium ค่ะ ชั้นกล้ามเนื้อมีทั้งกล้ามเนื้อลายแล้วก็เรียบค่ะ ส่วนบนเป็นกล้ามเนื้อลาย ส่วนล่างเป็นกล้ามเนื้อเรียบค่ะ ต่อมากระเพาะอาหารนะคะ เป็นรูปตัว J ค่ะ อยู่ใต้ชายโครงซ้ายจุได้ 1-1.5 ลิตรด้วยกันค่ะ และขยายได้ถึง 4 ลิตร ติดกับพวกกระบังลม ตับอ่อน ม้าม แล้วก็ไตข้างซ้ายค่ะ กระเพาะอาหารเนี่ยมี 4 ส่วนด้วยกันก็คือ cardia fundus body pylorus โดย pylorus เนี่ยจะต่อกับลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ ต่อมานะคะ เยื่อแขวนกระเพาะอาหารค่ะ หรือว่าโอเมนตัมมี 2 ชิ้นด้วยกันก็คือ lesser omentum ยึดกระเพาะอาหารส่วนโค้งเล็กไปยังตับ และ greater omentum ยึดกระเพาะอาหารส่วนโค้งใหญ่ไปยังลำไส้ใหญ่ส่วนขวางค่ะ กระเพาะอาหารเนี่ยมีเยื่อบุผิวแบบ simple columnar epithelium ค่ะ แต่ว่ามีต่อมแล้วก็รูเปิดของต่อมกระเพาะอาหาร ชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมี 3 ชั้นค่ะ ต่างจากทางเดินอาหารส่วนอื่นที่ว่ามีแค่ 2 ชั้น ส่วนต่อมของกระเพาะอาหารนะคะ จะประกอบไปด้วยเซลล์พวก chief cell ค่ะ สร้าง pepsinogen parietal cell สร้างกรดไฮโดรคลอริก mucous neck cell สร้างเมือกค่ะ ส่วน enteroendocrine cell เนี่ยจะสร้างแกสตรินค่ะ ต่อมานะคะลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้เล็กเนี่ยจะยาว 3-6 เมตรด้วยกัน ทำหน้าที่ย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารค่ะ แบ่งเป็น 3 ส่วนคือ duodenum jejunum ileum ค่ะ โดยส่วนปลายยาวที่สุดและมีเนื้อเยื่อน้ำเหลืองชื่อ Peyer's patch ค่ะ เยื่อหุ้มลำไส้เล็กเนี่ยมีหลอดเลือดเลี้ยงลำไส้ มีเยื่อบุแบบ simple columnar epithelium ค่ะ แล้วก็มีวิลไลแล้วก็ไมโครวิลไลเพื่อเพิ่มพื้นที่ดูดซึมค่ะ ต่อมานะคะ large intestine ค่ะ ลำไส้ใหญ่เนี่ยจะล้อมรอบลำไส้เล็กเอาไว้นะคะ แบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือ cecum ซึ่งเป็นส่วนต้นค่ะ จะมีลักษณะเหมือนกระเปาะ มีไส้ติ่งอยู่ทางด้านล่างค่ะ ส่วนต่อมานะคะคือ colon ค่ะ แบ่งออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ ascending transverse descending แล้วก็ sigmoid colon ค่ะ และไส้ตรง rectum ส่วนปลายของไส้ตรงเนี่ยคือทวารหนักค่ะ และมีหูรูดสองชั้นนะคะ ช่วยควบคุมเกี่ยวกับการขับถ่ายค่ะ หูรูดชั้นในจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ ส่วนหูรูดชั้นนอกเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อลายค่ะ ผนังลำไส้ใหญ่นะคะ จะบุด้วยเยื่อบุผิวแบบ simple columnar epithelium ค่ะ ซึ่งจะมี goblet cell มากผลิตเมือกหล่อลื่นค่ะ ชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมีแถบกล้ามเนื้อเรียบหนา เรียกว่า taenia coli แล้วก็มีติ่งไขมัน fat appendage ค่ะ ซึ่งติ่งไขมันเนี้ยจะเป็นลักษณะเฉพาะของลำไส้ใหญ่เลยค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ